วันนี้เราจะมาเป็นอีแจ๋วจ้า อีแจ๋วขนหญ้าเด้อ บ่แม่นอีแจ๋วทำงานบ้านเด้อนี่เด้อ <laughs> มา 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 หลังจากหยอดน้ำส้มยางมาแล้ว กะโซกันได้กะไปเสียหญ้าหัวเฮือนเถาะ หัวเฮือนมันฮกแล้ว คนอยู่เฮือนอยู่เด้ แต่ว่ามันแฮ่งฮก เอ้า เพิ่นก็คิดว่าหน้าแล้งมันมีเนาะ เดือน 5 พุ้นเห็นบ่ เดือน 5 มันแล้งอยู่ดอก เดี๋ยวก็ตายดอก เอาไปเอามา เอ้า ก็เว้าพอม่วนๆ นี่ล่ะ อย่าไปซีเรียส เดือน 5 น่ะ <laughs> อันมันทำซากอ่อนลงเกี่ยวข้าวนะ สมมุติว่าใช้รถเกี่ยวก็แล้วไป คันคนเกี่ยวเฮาก็สิได้ฟ้าวมาเสียหญ้า เพราะว่าคันแดดตะเว็นมันอวยแล้วมันสิฮ้อน ลางเทื่อมันแดดมันเที่ยวป่องนี่นะ มันสิหนีนำเฮือนพอดี มันสิฮ้อน บัดนี้ก็เอาหญ้าไปถิ่มค่ะ เอาหญ้าไปถิ่ม อันนั้นสิเป็นย่านางเด้อ ตอนต่อหน้าในนั่นน่ะ หลังคนสิเอาอันหญ้าไปถิ่ม บัดเบิ่งเด้อ หมาข่อยสิย่างมาเด้อบัดนี้ มันเป็นประเภทที่ที่แปนฉันอยู่ ที่รกฉันไม่อยู่ เบิ่งอย่างหนึ่งมันก็มักสะอาดอยู่ดอก แต่ว่าคนนี่บ่มีเวลากับคน คร้านนิดๆ แอนมากๆ <laughs> แม่นหยังหน้าตาแล่นมาคือย่อมๆ มองๆ คือบ่ปากบ่ติง บัดนี้มันก็พวมย่างมาเด้อค่ะเด้อ ย่างมาเด้อเบิ่งมันมีของอีหยังมาเนี่ย น่ะ เทิงมันปล่อยมาหยังมานำทางบัดนี้
นอนทางนี้บ่ดีดอก เฮ็ดสิกินเฮียน มนมาเรื่อย มนมาเรื่อย
ระหว่างนั้นข้อยกับแม่ข้อยก็โซกันว่า บักอันนี้ซะมันเป็นฮ้ายเนาะ เป็นหมาที่แบบว่า ป่าฮกกูบ่เข้านะ ป่าแปนกูจะย่างนำคนนะ คันแม่นเป็นคนไปนำคนกะ มันก็สินั่งถ่าอยู่ทางนอกนั่นนะ
มานั่งพี่เด้ เร็วๆๆ มานั่งพี่ นั่งลง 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 ขนเธอเต็มฉันเลย ขนเธอเต็มฉันเลย บักฮูนี่อย่าไปหมุนครัวมันคักหลาย อย่าย่างลวงครัวเพิ่นคักหลาย อย่าไปลวงครัวเพิ่นคักหลายเด้ บ่ดี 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 มันดีใจหรือมันหยังอยู่นี่ ฮะ ดีใจหรือคันแข้ว แป๊บนึง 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 แป๊บนึง
นี่ล่ะค่ะ สำหรับความมึนของมื้อนี้กะขอตัวลาไปก่อน มันก็สิเป็นหมาประมาณนี้ล่ะ ถามว่ามันฮู้บ่ มันก็ฮู้ ฮู้ภาษาอยู่ แต่ว่ามันก็มีความมึนหลายหลาย ยังดีนะมันแค่มาแค่ตัวเดียว คันมาสองตัวนี่ โอ้โห รับแรงมันไม่ไหวเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อ